สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยนะคะ ลาภลอยงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2568 เด่น5ตัวตรงนี้มี 65017 ค่ะ 3 ตัวตรงนี้ 501 งวดนี้ค่ะ สีสันสวยมากเลย ดูเล่มสีชมพูค่ะ เล่มสีชมพูบนให้5303นะคะ 2ตัวมี53 52 57 07 02 03 2ตัวแล้วก็ล่าง อันนี้แนวทางล่าง 78 58 77 75 76 56 55 57ชุด2ตัว ดูงวดที่แล้วเล่มสีชมพูค่ะ ให้62ออก26ล่าง ติดล่างเลย ของงวดที่แล้วค่ะล่างให้2 2 4ให้25ออก24เนาะ28ดู ประมาณนี้งวดที่แล้วค่ะ อันนี้ของงวดนี้เก็บไว้งวดนี้ เด่นหน้าปกไม่เข้านะคะงวดที่แล้วให้157 3ตัวไม่มา แต่ว่าตรงนี้ติด2662มาเนาะ ติดล่าง แนวทางหลุด ถ้าหลุดจากบนเขาก็จะลงล่าง เนี่ยงวดนี้ลงล่าง 2-3 งวด ออก3 2 4หลุดนะคะล่าง26ไม่มาทั้งบนทั้งล่างเลย รอลุ้นงวดนี้501 ศิลาเลขงวดนี้ค่ะ ให้ดูข้างบนก่อน หลัก10บนให้5404มี57 53 52 02 03 07ล่าง ศิลาเลข9767 9565ตัวเด่นงวดที่แล้วค่ะ หลุดบนหลุดล่าง ของงวดที่แล้วนะคะศิลาเลขนะ งวดนี้ ต่อไปเลขดารา20ชุด บนค่ะ20ชุด ล่าง20ชุดนะคะ งวดที่แล้วบน หลุด บน20ชุดหลุดล่าง หลุด ไม่เข้าให้29 25ผล อ๋อ ให้62ออก26กลับตัว โชคชะตาราศี อาม่าให้ลาภค่ะ5616อาม่า งวดนี้ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ งวดที่แล้วไม่เข้า หน้านอนมา เด่น5616 857 847ชุด3ตัว งวดที่แล้วค่ะ ไม่เข้า จับวางงวดนี้ ชุดเดียว417จับวางงวดที่แล้วค่ะ372ไม่เข้านะคะ คนตาทิพย์ คนตาทิพย์ล่าง9152ชุดเน้น คนตาทิพย์งวดที่แล้วเข้าบนนะคะ ให้24ไม่ใช่ตัวเน้นเนาะ แต่ก็ถือว่าเข้า อาจารย์ฟ้าสั่ง หลักสิบหลักหน่วยบน ชุด2ตัว3ตัวงวดนี้ค่ะ งวดที่แล้ว ให้2552ลาภลอยฟันธง ล่างนะคะ งวดที่แล้วเขาเข้าล่าง บนไม่เข้านะ ล่างให้62ออก26ค่ะ โยนเหรียญ บนล่างโยนเหรียญ งวดที่แล้วให้42ออก24บนนะคะ บน ล่างหลุด ข้อมูลพิเศษหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย งวดที่แล้วข้อมูล ร้อยมา10หน่วยหลุด อ๋อหน่วยมาค่ะ10หลุด ให้14 52อ๋อมี62ติดล่างให้2ให้62ออก26ล่างเนาะ2ตัวคุดคู่เงิน เลขพระบอกงวดนี้ค่ะบน15 12 17ล่าง ให้92 95งวดที่แล้วก็ให้23นะ ล่างนะออก24จ้าไม่มีนะคะ ชุดเด็ด27เหมือนแอดเลย ไม่เข้า27ออก26เป็นได้แค่เฉียดไปเฉียดมา ลาภลอยฟันธงค่ะ เอาครึ่งเล่มก่อนชัดๆก่อน งวดที่แล้วหน้านี้บนหลุดนะคะ บนไม่เข้าติดล่างนะคะให้62ออก26ล่างนะจ๊ะ งวดที่แล้วเนาะ ลาภลอยปักหลักงวดนี้ค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ใครอยากแคปได้ เดี๋ยวแอดให้ดูข้อมูลงวดที่แล้ว เข้า24บนนะคะงวดที่แล้วนะ ข้อมูลลาภลอยล่าง10หน่วยล่าง ล่างหลุดนะคะงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วหลุดค่ะล่าง ไม่เข้า หน้านี้อย่ามองข้าม ข้อมูลหลักสิบ19 2ทั้งเล่มเลย ล่างสุดค่ะ เกียรติเต็กนะ งวดที่แล้วเข้านะคะ ล่างด้วยให้26ตรงๆเลย หน้านี้ บนหลุด ข้อมูลเลขดับงวดนี้ค่ะ แม่นอยู่นะแอดว่า ดับบนดับล่างหรือเปล่าไม่รู้ ดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าดีอยู่นะหลักร้อยสามหลักเนี่ย เข้าทั้ง110หมดเลยนะคะไม่มา ออก324เนาะ เข้าบ่อยนะ เลขดับเขา3ตัวนี้นานๆจะหลุดทีหนึ่ง เข้าดีพอสมควรนะคะงวดนี้พิจารณาดูนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เลขดับ ข้อมูลเลขดับ เยอะด้วยนะ ฝันดีค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ยาใจคนจน ยากำมลคนยากงวดนี้ มี78 79 79 75 76 72 77งวดที่แล้วให้62บนออกล่างนะคะ ล่างให้9229นะคะ ออก26นะคะ งวดนี้ค่ะ ช็อตเด็ดลาภลอย16 17 13 12 14 4 1 7 4 1 3ล่างสุด ชุด3ตัว502 504 507จ้างวดนี้ ช็อตเด็ด งวดที่แล้วค่ะทิ้งทวน ไม่ใกล้เลย ออก324 412จ้ะไม่ใกล้เลยค่ะ เลขแสนเฮงงวดนี้ค่ะ0464ข้อมูลล่าง แสนเฮง6 6272 งวดที่แล้วแสนเฮงก็ไม่เข้า อ๋อให้62ออก26ค่ะล่าง ติดที่ล่างด้วยจ้า งวดที่แล้ว เดี๋ยวให้ดูหลังปกของลาภลอยนี่ หลังปกสวยมาก จบการบรรยายนะ ให้ดูครึ่งเล่มก่อนลาภลอย บางคนชอบเนาะ1 2 3 4 5เลขมาวิน หวยทิพย์ เณรน้อย17 14 13 12เณรน้อยงวดนี้ค่ะ ท้ายเล่มสุด จบการบรรยายหนังสือลาภลอยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากรับชมคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่าน จงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ